สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูอ๋อค่ะ
ครูเอมค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนภาษาไทยกันค่ะ คลิปก่อนนั้นเด็กๆเคยลองอ่านออกเสียงตัวพยัญชนะกันมาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูอ๋อจะให้เด็กๆรู้จักสระอีกหนึ่งตัวค่ะ
นั่นก็คือสระอาค่ะ แต่สระอาเขามีคำง่ายๆนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านก็คือสระอาลากข้างค่ะ
วันนี้นะคะเราจะเอาตัวพยัญชนะนะคะผสมกับตัวสระอาค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทบทวนออกเสียงกันก่อนดีไหมคะ
ดีค่ะครูอ๋อ
ตอนนี้นะคะครูอ๋อเอาตัวพยัญชนะตัวกอไก่มาแล้วค่ะครูเอม
ค่ะกอค่ะ
ค่ะ เวลาออกเสียงเด็กๆออกเสียงตามครูเอมเลยค่ะ
กอค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัว
ปอปาค่ะ หรือปอค่ะ
เวลาเด็กๆออกเสียงออกเสียงว่า
ปอค่ะ
เดี๋ยวครูอ๋อจะลองให้เด็กๆออกเสียงให้คุณครูฟังบ้างดีไหมคะ
ค่ะ
ตัวนี้คือตัว
ดอค่ะ
เด็กๆลองออกเสียงให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะ ตัวนี้ออกเสียงว่า
ดอค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นตัว
งองูค่ะ แต่เราเป็นพี่อสองแล้วนะคะ เราต้องออกเสียงว่า งอค่ะ
ตัวสุดท้ายนะคะครูเอม
นอค่ะ
ออกเสียงว่า
นอค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เด็กๆออกเสียงได้ถูกต้องแล้วนะคะ เดี๋ยวครูอ๋อนะคะ จะให้เด็กๆลองไปอ่านออกเสียงคำที่มีสระอากับครูเอมเลยค่ะ
ฝึกประสมคำ สระอา กออากา ขออาขา งออางา ตออาตา นออานา
มาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆดูภาพด้วยนะคะ ภาพกา ก็จะต้องเป็นกอากา ต่อไปภาพขาค่ะ เป็นขออาขา ภาพงานะคะ เป็นงออางา ภาพตาค่ะ เป็นตออาตา ภาพนานะคะ เป็นนออานาค่ะ เดี๋ยวเราลองมาจับคู่คำกับภาพดูนะคะ เด็กๆลองสังเกตภาพแล้วก็ลองสะกดคำดูค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเกิดเด็กๆลองออกเสียงก็จะโยงเส้นได้ถูกต้องนะคะ ภาพเหมือนที่คุณครูให้ดูเมื่อกี้เลย อันนี้เป็นการวงกลมล้อมรอบคำที่มีสระอานะคะ เด็กๆลองสังเกตคำแล้วก็สระมันจะมีทั้งหมดอยู่ 4 คำค่ะ
ค่ะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำที่ผสมด้วยสระอาไปแล้วใช่ไหมคะแต่เอ๊ะเด็กๆสระอาเขามีคำเรียกง่ายๆว่ายังไงคะ สระอาลากข้างค่ะ
ค่ะเด็กๆสามารถกลับไปทบทวนอ่านออกเสียงคำที่ผสมด้วยสระอาตามคลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูอ๋อ
ครูเอมค่ะ
ต้องลาเด็กๆไปก่อนแล้วกลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ